สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มันแดดครับผมพี่น้องก็เลย อันจ่อๆเนี่ยจักหน่อยครับ รถก็มี แม่นิดโศกอยู่ข้างๆก็มีครับผม มื้อนี้มันแดดแฮงครับผมพี่น้องครับ ก็เลยส้นฮ่มเนี่ยจักหน่อย กล้องก็เอาตั้งแหย่เข้าไปในฮ่มหมดครับผม มื้อนี้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานกับแม่นิดก็พากันมาเลาะเบิ่งหอยคือเก่าครับ มื้อนี้ครับ มีหอยมีกบไง ค่าโชคค่าหมาน ค่าได้ของอยากของกินเมือบ้าน เดี๋ยวจังได๋มื้อนี้สิโชคสิหมานบ่นะครับ เดี๋ยวจังได๋รอติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแล้วก็แม่นิดนี่นะครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> แม่
กำลัง
มื้อนี้บ่าวบอยกันตายพี่น้อง ห่ออันไปซื้อบักม่วงมา 20 บาท ก็ไปขออันนั้นพริกป่นเพิ่น
บ่เสียหรอกว่ากันตายกัน
กันหิว กันเป็นลม หอยแม่หอย
ดีไหมลูก
อุ้ยดี หอยนี้ดี อันมื้อวานนี่ก็โศกได้ถ้วยหนึ่ง เอาให้แม่นิดเมิดครับผม จังสิไปกินนำเหล้า ครับผมพี่น้อง มาแล้วครับ มาแล้ว บรรยากาศอยู่ทุ่งครับพี่น้อง นี่ นี่นะ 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 ของอีเหล่อยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ พี่ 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 โอ้ย มาแล้วครับ สามหน่วย สามหน่วย เป็นอยู่ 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 ก็อยู่เป็น นะครับพี่น้อง หน่วยบักใหญ่เลยครับ มันตายหลายเนาะแม่เนาะ หอย โอ้ พี่น้อง หอยบักหอย บ่ตายครับ บ่ตาย พี่ ตรงนี้ครับผม คันบ่ตายนี่ อุ้ย จะไม่จะตายฝังดิน โอ้ บ่แม่นน้อยๆได้แม่ หอย มันตายหมด ฮะ หน่วยไม่ตายก็มี ซึ่งก็ผมเห็นต้นหัวใจตายได้หลาย เฮ้ย โอ้ย มันนี่ก็ตายอยู่น้อง บักง่ายเลย ฮะ บ่มีหน่วยเอาจังได๋ มันบ่มีบักหอยเลย บักหอยมันตายถิ่มหมดซื่อ
ว่าซั่นว่านะ หน่วยมันละ เอาไปปล่อยสาน้ำของเฮาให้มันใหญ่
เนี่ยเราก็กินแล้ว
เนี่ยเราก็ไปลงสาไปก่อน มันหลายโพดเด้ลูก มันบ่แม่นซ้ำหนึ่งเด้
หลายโพดอีหลีนี่แหละ
มันคือล่ะ
หน่วยตาย
มันดีอยู่ มันหลายโพด โอ้ย มันหลายอยู่เฉพาะหน่วยตาย มองละกำ
ตายหลายแฮง
มองละกำก็ว่าได้
นี่แม่ โอ้ มีตัวหน่วยตาย เราจะกินอะไรมัน เราจะได้อะไรกิน มันแห้ง แห้งบ่ฮึ มันเละฮ้อนเนาะ
มันเป็นดิน มันเป็นดินอันนี้ มันเป็นดิน ดินสูง มันเป็นดินทราย แต่ดินทรายมันสิอยู่โดนกว่านี้อยู่
เอเลี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย แค่บักหอย
มันจะบักหอย เขาไม่น่าเอ็นเสียผมก็เนี่ย
มันไม่อีหอยจากเม็ด ติดมานำก้อนขี้ดินโคโลคีเลียอยู่พี่น้อง แม่ แม่ แม่
อะไร
หอยเขาไง นี่ แม่
มันมีอยู่
หอยเข้าไงแม่
มันน่าสงสารมัน
นี่แม่สอง
ขวดขึ้นมา
มันเข้าบ่ได้
มันน้อยๆ แต่ว่าเอาบ่
มันหมุนบ่ได้ โอ้พี่ โอ้พี่ พี่น้อง น้อยๆ นี่ไปลงสาอีหลีบ่ เก็บไปลงสาก่อนนะสันพี่น้อง อีโตนบ่นี่ ขวดเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นสิตายถิ่มซื่อๆ เด้นั่นแม่ ว่าสิไปหาบักหอยกิน หาบักหอยปล่อยบ่เนาะบาดนี้
มันก็กินได้คือกัน แต่ว่ามันน้อยเนาะ น้องเมฆมันหยังบ่
ได้ขัวหนึ่งอยู่ พี่น้อง งัดบ่ออก
เห็นบ่ลูก
เห็นอยู่แม่
ฮะ
เห็นอยู่
โอ้ย ปวดขา
หน่วยใหญ่เฮาก็กิน หน่วยน้อยเฮาก็ปล่อย ปล่อย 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 ปล่อย
หน่วยใหญ่ก็ถือเสียมหาม โอ้ย บาดสั่นเอาบ่เป็น
ครับผม เฮ้ย โอ้ย พี่น้อง
คือสิเบิดหน่วยบอกเพิ่นว่า
ครับ นี่พี่น้องครับ นี่ นี่ แก่นขลุกเหลพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ พุ่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สี่หน่วย สี่หน่วยครับ พี่ปล่อยเฮ็ดแฮงบ่ได้พี่น้อง มันตาย มื้อใดก็โทษสิออกจากบ้านก็แดดแดดเนาะ โทษสิได้ออกจากบ้าน 10 โมง 11 โมงก็ยังบ่ทันได้ออกอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ อ๋อ บ่เห็น ผมโศกเลิกบ่จักแม่ โอ้ย คือหมานแท้ หน่วยงามบ่ หน่วยเอาได้แม่นบ่ ครับพี่น้อง หนึ่งหน่วย สองหน่วย โอ้ หน่วยนี้ตายแล้วครับ อาปากโซโวแล้ว หน่วยนี้ครับ หน่วยนี้ดีอยู่ครับผม โอ้ หน่วยบักใหญ่พี่น้อง ครับ มันบักใหญ่เลย ได้อยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ไง อันนี้ใหญ่ครับ นี่ นี่พี่น้อง หน่วยนี้สองหน่วยนี้ตาย สองหน่วยนี้หน่วยปังย่ายตายจ่อยนะ นี่หน่วยนั้นกินมากครับ ตายบ่ครับหน่วยนี้ โอ้ ดีอยู่ครับ ดีอยู่ ดีอยู่ หน่วยนี้ก็ตายพี่น้อง โอ้ ดีคือกันครับ โอ้ย หน่วยนี้พี่น้องเลย หน่วยนี้ครับ ไงพี่น้อง ฮะ บักใหญ่ครับ พี่ หน่วยใหญ่อยู่ครับผมพี่น้อง ใหญ่อยู่ หน่วยใหญ่อยู่ครับ โอ้โห ไว้พี่น้อง หน่วยใหญ่ครับ
อยู่ไหนไหม
ลูกพอดี ลูกพอดีพอดี โอ้ สามหน่วยเลยครับ นะครับ ไปกินข้าวนอกบ้านแซ่บบ่
แซ่บ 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 แซ่บ
คือมีโมเมนต์ไปกินข้าวมานอกบ้านเด้อเนาะ
ขี้คร้านที่แท้กินบ่กิน เตรียม เตรียม
โอ้
เตรียม เตรียมเข้าไปหาอีพ่อกันหน่อย เตรียมไปกินข้าวนอกบ้านบ่ แม่ก็ว่าตัว
โอ้ นี่พี่น้อง แม่บักหอยนั่นก็มี แม่บักหอยก้นม่นๆ น่ะ ขอหอยอีหยังพี่น้องนี่
อีหยังก่อน
บักหอยอีหยังขึ้นแม่นี่เขาเอิ้น
ไหน
นี่
บักหอยจูบตัว
ฮะ
บักหอยเวียนบ่
เออ บักหอยเวียน หอยเวียน หายากเนาะซุมื้อนี้เนาะ โอ้ เห็นเลยพี่น้อง มันใหญ่อยู่ครับ วนไปวนมาฮ้อนแดดก็มาหานั่งเล่นอยู่นำรถ <laughs> ไปบ่ไกลรถพี่น้อง
มันเถียงกันกับอีนางเหรอเด้อพี่น้อง
ป๊าด มาผีมามีแท้เนาะนี่พี่น้องพุ้นน่ะ กินทั้งตำบลเลย มันน่าจะมีกบไงอยู่นะแม่ เพราะว่าเขียดไงมันเต้นออกไปแล้ว แต่ไม่ได้กดกล้องถ่ายเฉยๆ อู้ หน่วยงามงาม งามเหมือนคนขุดเลย งามทั้งใจ งามทั้งกาย
โทรมาถามบ่ว่าได้กบบ่
ไผ
โทรมาถามบ่ว่าได้กบบ่
บ่ ได้อีหยัง อีหยัง ได้บักหอยก็เลยว่า ให้แม่นิดมาแล้วก็แล้วว่าสิ
อิหยังก็
ให้แม่นิดมาแล้ว ได้บักหอย อ้อมนึงน้อยๆ นี่ละ ถ้วยน้อยนึง เลยว่า แล้วให้แม่นิดมา ว่า มื้อนี้คันได้เอาไว้ อ้อมในเด้อ อี เบิ่งก่อน คันมันได้หลายก็เอาไว้ เอาไว้ คันบ่ได้หลายก็ ใส่ละพี่น้อง บัดนี้คือบ่เห็น โอ้ย อีแม่นิดมานี่บ่พอเลย <laughs> เปิด นั่นนี่เกือบเอาถิ่ม เห็นก้นมันขาวๆ แม่ นึกว่ามันตาย
มันบ่ตายเด้ ก้นขาวๆ ก็ได้
พี่น้อง เห็นก้นขาวๆ เลยครับ อันนี้ดิ โอ้ อันนี้ตายครับ อันนี้ดิ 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 อันนี้แทน บุ้ยแม่ เบิ่งติ ผมนึกว่ามันตาย มันบ่ตาย เขาเคลียร์ขึ้นมาแล้วเด้ เบิ่งพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งครับ พี่น้องหน่วยหนึ่งครับ นี่ นี่พี่น้องครับ หอยหนึ่งรวยหนึ่งหน่วยครับ
ไปกินต้นคูน
นี่ครับผม
ไปกับปลา
โอ้ พี่น้องครับ พี่น้องครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ่อยครับ สามสี่หน่วยนี่ครับผม พี่น้องเอ้ย พี่น้องน้อยใหญ่ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง ข้าจะบอกเรื่องหมอลำอยู่นะครับ หน่วยบักงามเลยครับผมพี่น้อง บ่ทันได้กดฮอดกล้อง นี่หนึ่งหน่วยครับ นี่ อยู่ในผ้าเบ้าครับ เป็นครับ เป็น อีกหนึ่งหน่วยครับ ตะกะตา ตากับบ่ยางมาเนี่ยเนาะ ขาก็มี ครับผมพี่น้องครับ
แล้วหมดเลย
งามๆ ครับ พออีกแล้วครับ พออีกแล้ว ครับผม ครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ ปากขาวๆ เหมือนคนที่ตายแล้วพี่น้องนี่ มีบ่จักแม่นี่ โอ้ พี่น้อง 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 เบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ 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 สองหน่วยบักใหญ่เลยครับ โอ้ เด่นดึงออกมาวันนี้ เอาสมไว้ก่อน แคปเจอร์ก่อน <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ ข้างล่างก็มีหนึ่งหน่วยครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่ โอ้ อยู่นี่ได้สี่หน่วยครับผม พี่น้องหน่วยหนึ่งครับ หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วย โอ้ หน่วยนี้ก็ใหญ่ครับ พี่น้อง หน่วยบักใหญ่ครับผม หน่วยหนึ่งครับ ตายแล้วพี่น้อง คันบ่ตายบ่าวบอยสิเอาไปปล่อยอยู่ครับ นี่ยังอยู่ครับ เป็นๆ ครับ เป็นๆ อันนี้ตาย โอ้ หอยตายมื้อนี้ไหม ของอีหลีอยู่เนาะ เขาไงทั้งเครื่องพูดเลย ของผมนั่ง เขาไงครับ เห็นไหม เดเสียมเข้าไปในลึกๆ
ก็เดเข้าไปนี่ โอ้ย ก็เดเข้าไปนี่ไง มันเป็นของอ่อนมากคือแม่
ขี้มูกไหลแล้ว อิหยัง จะพากันเว้าอิหยังกันอยู่ แม่ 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 นั่น อู้ จะแม่นเสียบแฮง กินได้ตัวน้ำจูบได้ตัวนั้น หน่วยซ้ำบักใหญ่นี่
ไปพัด คันกินได้นะ
โอ้ จะเป็นทั่วไปแฮง นั่นน่ะ หน่วยบักใหญ่เลย
หน่วยมันเน่า
บ่เน่า
โอ้ ก็เบิ่งในคุณพ่อ ซักผ้า
โอ้ย เบิ่งในคุณแม่
เน่าอยู่บ่
บ่ นั่น
ไปที่ตัวมันเถอะ
หือ
<laughs> มันสิมีแต่อยู่อันคุยน้ำมันมาเลยลูก คือมันแม่นคุยน้ำมันมา มันมาคือ
นั่นไง ของผมสุกบอกแล้วบ่ โอ้ย เสียบมันจุ๊บไปนึง ครับผมพี่น้องครับ สิพากันออกเมือบ้านก่อนครับกับแม่นิดครับผม สิออกไปตำบักหุ่งกินกับต้มบักหอยก่อนครับผมพี่น้องครับ บัดนี้ครับ พุ่นนะครับผม สวยๆ แล้ว บ่ายโมงแล้ว สิไปกินข้าวเที่ยงก่อนบัดนี้ครับ <laughs> กลายเวลาแล้วล่ะ นี่ของบ่าวบอยก็ได้ตุ้มหนึ่ง ของอีแม่นิดก็ได้อยู่ครับผม
มาจักโมง
มื้อวานนี่ได้แต่หน่วยใหญ่ๆ ครับผม วานนี่เฮาไปหาอยู่ท่อแล้วแม่เนาะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาให้แม่นิดตื่มกันอีกครับ
เอาไปให้หนึ่งออมติละ อาเทของแม่นำ
บ่ มันน้อย
น้อยยังได้ถ้วย
เขาสิมากิน เขาสิมากินนำเจ้า เจ้าเข้าใจบ่
บ่
ให้ข่อยกินนำเจ้า ข่อยสิได้หลายกว่านี้อีก แต่แม่นฟ้าวเอาลงนี่ก็ได้
เออ เป็นมันแม่แล้วเนาะอีพ่อ น้ำต้ม อยากแล้ว
ใกล้สิตีกันนะพี่น้อง
นี่ก็บ่ย่านดอก คนหนึ่งถือเสียม คนหนึ่งบ่ได้ถือหยังนี่แม่ ใส่บาดเดียวกันเอา
นั่นได้ถ้วยหนึ่งอยู่ได้แม่
เอาที่เราไปให้มึงออมลูกไป
พุ่นนะครับ บ่ บ่ บ่
แม่สิออมอัน
พุ่นนะครับผมพี่น้องครับ พุ่นนะ โอ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เลยนะครับ สองคนก็ได้ถ้วยหนึ่งครับ ถ้วยจะล้นพุ่นแล้วครับผม ถ้วยแจ่ว
มาใครบ่ก็บ่มาว่าแม่นะ
มาใครก็ไม่มา มันก็ได้อยู่เด้แม่ เขาก็มาบ่โดนเนาะ บ่โดนปานใด สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวบอยก็ขอบพระคุณแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ สู่คู่สู่คนครับ พี่น้องพี่ๆ น้าๆ FC ทั้งเก่าและใหม่ครับ ที่คอยติดตามให้กำลังใจบ่าวบอยอยู่ตลอดเวลาเลย พี่น้องอาจสิมีหม่องที่รักอยู่แล้ว ช่องที่ฮักอยู่แล้ว ก็จั่งใดก็ฝากไว้อีกผู้หนึ่งเลยนะครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยกับแม่นิดก็สิขอตัวออกเมือก่อนครับ เอาไว้พ้อๆ กันคลิปหน้าครับพี่น้อง คอยพ้อๆ กันคลิปหน้า พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินไหมโค้กนั่น
ไม่
ไม่กินโค้กก็กินสากเอา
โค้กก็ไม่กิน สากก็ไม่กิน